รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดลำปาง ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจจังหวัดลำปางในเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรวมขยายตัวร้อยละ สามจุดห้า เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน ขยายตัวในอัตราที่เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนที่ขยายตัวร้อยละ สามจุดสี่ สะท้อนจากเครื่องชี้เศรษฐกิจด้านการผลิตและด้านการใช้จ่าย เศรษฐกิจด้านการผลิต ขยายตัวร้อยละ สี่จุดสอง เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน จากภาคเกษตรกรรม ขยายตัวร้อยละ ห้าจุดแปด เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน ตามปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังที่เพิ่มขึ้น ขณะที่ราคายังขยายตัวดี ตามความต้องการจากตลาดต่างประเทศที่มีต่อเนื่อง ด้านปศุสัตว์ เพิ่มขึ้นจากจำนวนโค กระบือ และไก่ เป็นผลจากการบริหารจัดการฟาร์มที่ได้มาตรฐาน และการควบคุมเฝ้าระวังโรคระบาดอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับความต้องการบริโภคสินค้าปศุสัตว์มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน สะท้อนจากปริมาณหินอุตสาหกรรม หินปูนก่อสร้าง และหินปูนซีเมนต์ จากปัจจัยหนุนการก่อสร้างที่อยู่อาศัยภาคเอกชน มีแนวโน้มฟื้นตัวตามทิศทางเศรษฐกิจ สอดคล้องกับยอดขายวัสดุและอุปกรณ์ก่อสร้าง และพื้นที่ได้รับอนุญาตก่อสร้างรวมที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม ผลกระทบจากความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ ยังส่งผลต่อต้นทุนค่าขนส่ง และเศรษฐกิจประเทศคู่ค้า ด้านภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดอุตสาหกรรมขยายตัว จากภาวะการผลิตภาคอุตสาหกรรมในจังหวัดที่ฟื้นตัว โดยเฉพาะอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์และผลิตภัณฑ์คอนกรีต ตามภาวะเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าที่มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้น ภาคบริการขยายตัวร้อยละ สองจุดแปด เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน พิจารณาจากจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงจากเดือนก่อน โดยเฉพาะชาวต่างชาติ เนื่องจากเริ่มพ้นช่วงฤดูท่องเที่ยว และผลกระทบจากหมอกควันไฟป่า ด้านภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคาร หมวดขายส่งขายปลีก และยอดขายสินค้าในห้างสรรพสินค้าในจังหวัดที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม จังหวัดลำปางยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ ซึ่งเป็นอีกปัจจัยที่ช่วยดึงเม็ดเงิน และกระตุ้นการใช้จ่ายในจังหวัดลำปาง ส่งผลให้จำนวนผู้เยี่ยมเยือน จำนวนผู้เข้าพัก และรายได้จากผู้เยี่ยมเยือนเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจด้านการใช้จ่าย ขยายตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน จากการบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ สี่จุดหนึ่ง เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน สะท้อนจากยอดขายรถยนต์ และภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้รวม ซึ่งเป็นผลจากผลประกอบการของผู้ประกอบการเริ่มฟื้นตัว ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ สำหรับสินค้าคงทนในหมวดยานยนต์ยังคงลดลงต่อเนื่อง ทั้งผลจากการชะลอซื้อเพื่อรอรถยนต์รุ่นใหม่ และความระมัดระวังในการพิจารณาสินเชื่อของสถาบันการเงิน การลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ สองจุดแปด เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน จากสินเชื่อเพื่อการลงทุน ตามการลงทุนเพื่อการผลิตในกลุ่มอุตสาหกรรม และการลงทุนก่อสร้างที่ขยายตัว รวมทั้งแรงหนุนจากความเชื่อมั่นเศรษฐกิจภายในประเทศ และการฟื้นตัวของการบริการในประเทศ การลงทุนเพื่อการก่อสร้างปรับดีขึ้น สะท้อนจากพื้นที่อนุญาตก่อสร้างรวม และยอดขายวัสดุและอุปกรณ์การก่อสร้างปรับตัวดีขึ้น การใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ ลบหนึ่งจุดหก เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน พิจารณาจากการเบิกจ่ายงบลงทุนของส่วนราชการที่ลดลง ด้านรายได้เกษตรกรขยายตัวร้อยละ สามจุดห้า เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน จากปริมาณผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญเพิ่มขึ้น เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสอง เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน กลับมาเป็นบวกครั้งแรกในรอบ เจ็ด เดือน เป็นผลจากราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่ปรับสูงขึ้น ตามสถานการณ์ราคาพลังงานในตลาดโลก สินค้าเกษตรหลายรายการโดยเฉพาะผักสดและผลไม้สดออกสู่ตลาดลดลง และราคาสูงขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด สำหรับสินค้าและบริการอื่น ๆ ราคาเคลื่อนไหวในทิศทางปกติ ด้านการจ้างงานขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน โดยภาพรวมทยอยฟื้นตัว ตามภาวะเศรษฐกิจทั้งภาคอุตสาหกรรมและบริการ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด สำนักงานคลังจังหวัดลำปาง โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ถึง สอง ต่อ สาม สาม หนึ่ง ถึง สาม สาม สี่ หรือผ่านช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้ สวัสดีค่ะ